ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับเส้นชัยครับไม่มาก็ต้องไปหามันครับรางวัลครับมีไว้ให้คนตั้งใจนะครับฝากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปครับโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาให้ได้ครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับเหมือนเดิมครับสโลแกนเราเหมือนเดิมครับครับสำหรับคลิปนี้ครับอ่าจะพาท่านผู้ชม อ่าชมบรรยากาศนอกสถานที่ครับเราจะมานอกสถานที่กันครับวันนี้ครับ อ่านั่นก็หมายความว่าเป็นที่ บ้านผมเองครับเป็นที่บ้านครับอ่าเป็นที่สวนผักข้างบ้านครับท่านผู้ชมครับสวนผักข้างบ้านนะครับ ครับสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี้อยู่เป็นที่ เป็นพืชหรือต้นไม้ชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นที่มาแรงมากเลยครับ อ่าครับถ้าท่านผู้ชม ท่านใดรู้จักก็น่าจะรู้อ่าเดาชื่อออกแล้วครับนั่นก็คือต้น ฟ้าทลายโจรครับท่านผู้ชมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาของฟ้าทลายโจรก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยเห็นครับ คลิปนี้คือคำตอบครับนี่ครับฟ้าทลายโจรครับท่านท่านผู้ชมครับมันจะมีใบครับใบใบแบบแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีดอกครับ นี่ดอกของฟ้าทลายโจรครับพอมันแก่จัดดอกนี้ก็จะร่วงหล่นครับแล้วก็เป็นเม็ด เป็นเม็ดขึ้นเจริญเติบโตขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับนี่คือหลักอ่าการวงจรชีวิตของต้นฟ้าทลายโจรครับท่านผู้ชมครับ ครับอันนี้ที่บ้านผมครับมันจะมีอยู่เยอะก็พอสมควรครับมันจะขึ้นตามข้างบ้านตามข้างต้นกล้วยอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับแล้วเสร็จแล้วก็ อ่าแม่ผมเอามาเพาะไว้ครับใส่ตะใส่กระถางครับ มันจะขึ้นตามข้างบ้านนะท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่ามันขึ้นยังไงครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับ อ่าครับ อ่านี่ก็หนึ่งต้นครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นฟ้าทลายโจรครับท่านผู้ชมครับขึ้นใต้ต้นกล้วยครับ มันขึ้นเองตามธรรมชาติเลยครับท่านผู้ชมครับอ่านี่คือคำตอบครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เคยเห็นต้นฟ้าทลายโจรครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วหน้าบ้านยังมีอีกครับท่านผู้ชมครับ หน้าบ้านยังมีครับต้นฟ้าทลายโจรครับ นี่หนึ่งต้นครับท่านผู้ชมครับฟ้าทลายโจรอีกครับ อ่าต้นนี้ก็ใช่ด้วยครับฟ้าทลายโจรครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านใดที่สงสัยหรือไม่เคยเห็นครับ นี่คือต้นฟ้าทลายโจรครับอ่า ขึ้นเองตามธรรมชาติใต้ต้นกล้วยครับ อ่านะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเยี่ยมชมสวนข้างๆบ้านกันครับ ครับอ่าก็จะมีพวกต้นละมุดเหมือนเดิมครับที่เคยรีวิวไปรอบที่แล้วครับตอนนี้เป็นลูกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่คือต้นละมุดพันธุ์กระสวยมาเลครับท่านผู้ชมครับ พันธุ์กระสวยมาเลครับ รดน้ำจุลินทรีย์หัวปลาครับแล้วก็ ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วครับปีนี้เป็นลูกแล้วครับ นี่บรรยากาศข้างบ้านแล้วก็จะมีพวกต้นมะนาวครับ ต้นมะนาวก็มีทั้งที่ดูได้และดูไม่ได้ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้ต้นมะนาวนี้ก็ปลูกตามธรรมชาติครับไม่ได้ฉีดยาอะไรครับ นี่ต้นมะนาวครับ นี่คือต้นมะนาวแล้วก็ต้น ส่วนมากจะเป็นต้นมะนาวครับผมจะชอบปลูกต้นมะนาวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีพวกต้นละมุด ละมุดนี่ก็ซื้อกิ่งพันธุ์มาท่านผู้ชมครับมาปลูกตอนนี้เป็นลูกแล้วครับก็ปลูกตามธรรมชาติ ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ครับยังไงก็ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าข้องยังไงคอมเมนต์เข้ามาครับสอบถามกันได้ครับสำหรับ ต้นไม้พืชนิยมในยุคนี้ครับยุคกระแสครับท่านผู้ชมครับยุคโควิดครับ ต้นฟ้าทลายโจรครับท่านผู้ชมครับมีเหมือนกันครับบ้านผมครับ นี่ครับต้นฟ้าทลายโจรครับอ่ายังไงสำหรับคลิปนี้โปรดติดตามนะครับท่านผู้ชมครับมีข้อสงสัยส่งสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ครับอย่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe ครับมากดมะนาวให้ทางช่องของเราด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ